ไม่ได้รีบเท่าไหร่พี่
พี่เพชรเขาบอกเอาของเขาก่อนนะ
แต่มันไปอุตรดิตถ์
ใช่
อันนี้เอสเปรสโซ่นะครับจะใช้วิธีการทำเหมือนกับอเมริกาโน่เลย แค่ใส่นมเหรอ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น อ้าวแล้วแก้วเนี้ย
มันของไอ้หนู
อ๋ออันนั้นชานม
เออ
เอาไว้สีงั้นนะอ๋อใส่นมก่อนแยกชั้น
คุณนุเขาจะแยกชั้นนั้น
นี่ครับเป็นขั้นตอนการทำ เหมือนร้านอื่นๆ
ขอบคุณ
นมข้นของแท้ครับผสมแป้งด้วยเหนียวจัด
ใครจะมากินร้านกูตามมึงไหมเนี่ยไอ้
โอ้เดี๋ยวก็มีตามมา
รีวิวซะดีขนาดนี้
ขวดนั้นที่วางอยู่นะไม่ใช่น้ำผึ้งนะน้ำปลา อุ๊ย
เอานมราดข้างบนอีกพี่ เออ
นี่เอสนะ
เพิ่ม5 บาท
มันจะได้แบบเป็นสีสัน
นี่ครับโอ้โหเพิ่มนมฟรีด้วย
มันจะเป็นลาเต้อยู่แล้วเนี่ยเอา วันหลังก็สั่งลาเต้เถอะ
อ๋อ
มันอยาก
ถ้า ตอนแรกเป็นเอสแต่พอเพิ่มนมปุ๊บลาเต้เลย
เออนมเออแล้วแต่ตามสบายลูกค้า
อืม
โอ้โห
เลยค่ะ
หูยโคตรอร่อยอ่ะ
ยังไม่ได้กิน
รีวิวดิมึงอะ
ฮะ
เอา แม่งไม่รีวิวอีก
ยังไม่ได้กินข้าวไงถ้ากินกาแฟเลยเดี๋ยวปวดท้องอีก
นี่ต่อไปเป็นไมโลโรงเรียน